กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ฮักแพงบ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกันวันนี้กับพ่อๆกับซ่องเมตาอีกแล้วพี่น้องไอ้ตื่นมาเห็นแต่หน้าแดดมาปลูกแตงไว้กับบ่พ้นบ่ตกใส่พี่น้อง น้องมิตรก็เลยมา
สบายดีป้าลุงปกปอกับซองน้องเมฆคือเก่าป้าลุง
น้องมิตรก็เลยมาฮด ฮดหมักแตงพี่น้องเอ้ย
รถมาแต้งป้าลุง
เพราะว่ามาบ่ครบทีมงานมานี่น้องนิดกับน้องมิวไปหาหน่อไม้
แม่
น้องคิดกะบ่สบาย
น้องคิดเพิ่นบ่สบาย
แม่นก็เลยบ่ได้ลงมา
น้องเมฆลงมากับแม่ตาสองคนป้าลุง
มากันสองคนพี่น้องยาวเพื่อสิแล้ว มาเด้อพี่น้องพยักฮดซอยน้องมิตรก็มาเด้อ
แม่นรถมาแต้ง อย่ามันบ่ออกป้าลุงเอ้ย
แม่น
มันแดดแม่
มันแดดแห้งยันบ่ออกก็เลยฮด มาเด้อมาเด้อมาเด้อฮดหมักแตงเด้อพี่น้องฮดหมักแตง แดดแดด แดดโพแดดโพพี่น้องเอ้ย ไอ้ตาเป็นตะกล้องให้น้องมิตรให้น้องมิตรเป็นคนฮด
แม่
คู่หนึ่งกันได้ก็ สองหาบต่อคู่พี่น้องเอ้ย
แม่สอง
เพราะว่าฮดให้มันสีชุ่มๆแน่ ไว้ให้มันออกไวเด้ อันถ้าเฮาฮดบ่ชุ่มมันสินั่นออก ปลูกแล้วก็ยังเลยยากฮดพี่น้องเอ้ย ว่าปลูกถ่าพ้นแต่พ้นมันบ่ตก ก็เลยจำเป็นได้มาหิวน้ำฮดคือเก่า
เขาจะนำท้ายใกล้ป้าลุง
แม่น ใครแต่น้ำแปะ ใกล้แน่น น้ำพาย น้องเม็ดก็ลงไปหิวเอาน้ำ
โอ้ยลมพอดี
เดี๋ยวน้ำฮดหมักแตงพี่น้อง ปลูกไว้ผลผลมาตกก็เลยเดี๋ยวฮดคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อใครสนใจอยากฮดสวยน้องมิตรมาเด้อ แดดแดดลีล้อเนี่ยฮดมันชี้ชุ่มๆเดี๋ยวได้น้องมิตร อย่ามันบออก แดดโพดแดดโพพี่น้องเอ้ย มันไม่ได้ซุ่มได้เม็ดเนี่ยนะ ฮะไม่ได้ซุ่มได้เนี่ยนะ อะไรสองหาบกันยังสิบ่ได้คู่เลยพี่น้อง เพราะว่ามัน มันแห้งหลาย แดดอีหลีล้อพี่น้องเอ้ย แดดโพดแดดโพ แต่ละมือเห็นแต่หน้าแดดพี่น้องเอ้ยฝน บ่ตกได้เป็นเดือนนะถึงขวบเดือนหนึ่งแล้วฝนบ่ตก เขาก็จนสิแห้งไปเลย จะสิบ่รอดละเขากับพี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกเอกสิบ่รอดละเนี่ยนะขั้นบ่หด ปลูกไว้ ได้สองมือนี่ได้ปลูกก็บ่ได้ขั้นได้หดเฮาก็สิมาหด ห้องว่าฝนสิตกพี่น้องเพราะว่าผ้ามันดังหึมๆ
คนคนหดก็สิบ่รอดละคันแดดแห้งเลย
เอ้า คนหดก็สิบ่รอดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้องมิตรว่า มันแดดแห้ง มาแล้วมื้อเช้าก็มาแรงหดต่อ
แดดแห้งป้าลุง
เพราะว่าแปดคู่เนาะรวมเบิด
ไปบ่ได้ดู
แปดคู่แบบแปดคู่ยาวเนาะ สองหามกับบ่พอคู่หนึ่ง แค่ไหนแต่น้ำมันใกล้ มาเด้อมาเด้อมาซอยเด้อ ซอยหดมักแตงน้ำนองมิตรนะเด้อพี่น้อง บาดมันเป็นหมากใส่น้องมิตรเอาไปฝากดอก ถ้าสนใจอยากซอยก็มาเด้อมาเด้อ
มีบางคนว่า มีป้าลุงเพิ่นว่าไปหับน้องเยียบมาซอยแหน่ป้าลุง
นี่ปลาลุงว่าไปหาน้องเยี่ยมมาซอย
เยียบเพิ่นบ่มาป้าลุงเอ้ย
น้องเยี่ยมเพิ่นบ่มา น้องมิตรว่า น้องเยี่ยมเพิ่นเป็นคนขี้อายน้องมิตรนะพี่น้อง เพิ่นบ่มาดอกน้องมิตรว่า ขนาดไปเมื่อวานเลยนะพี่น้อง น้องเยี่ยมยังปีนหลังใส่น้องมิตรเลย แดดลิเหรอปู้ฝนแดด น้องมิตรว่าสันจักสิแล้วหรือบ่เด้อว่าสันผู้เดียวว่าสันพี่น้องเอ้ย คันแดดร้ายก็สงสัยสิบ่แล้วว่าสันหาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องว่าน้องมิตรสิแล้วหรือบ่แล้วโหดผู้เดียวเพิ่น พี่น้องน้องมิตรเพิ่นลงไป ไปหา พอมันใกล้เลยเด้
จนเซ ป้าลุงเอ้ย
จนเซ่ว่าซั่น เพราะว่าหิวมันใกล้เด้ มันหิวบ่ไหว ก็เลยหาบเอาพี่น้องเลย โอ้โห แดดแท้ <laughs> พี่น้องเอ้ยแดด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  ยังสองคู่พี่น้อง
ยังสองคู่กันแล้วก็ลงไหม
ใกล้สิแล้วแล้ว ตะกี้น้องเม็ดว่าสิแล้วบ่ ตะซอย หดหมักแตงพี่น้องโอ้ยปลูกแล้วกับบ่มี ผลสิมาโหยเลย ชีวิตบ้านเฮาแน่ๆแหละพี่น้อง เลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกฝังพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน เหลือกินก็ขายพอได้ใช้เนาะ พอได้ซื้อบัตรเติมหมกเติมเงินพอได้ซื้อ พริกปลาแดกแป้งนัว ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิมีอยู่มีกินก็บ่ได้ง่าย แค่แต่น้ำไก่
หามน้ำแอลอ่อนคือเบิดผู้สาวตะกี้บ่ได้ไปเลย
หาน้ำแอลอ่อนคือผู้สาวตะกี้บ่ได้ว่าซั่นน้องมิตรว่า
ข้าวตะกี้ผู้สาวอาบน้ำนี่ หามน้ำในแอลอ่อนแงกแงกอย่าง
เพิ่นหาน้ำแอลอ่อนบ่เป็นคือสาวจ่อยแล้วว่าซั่น สาวจ่อยเนี่ยว่าหาน้ำแอลอ่อนเด้
หามน้ำแอลอ่อนมันจังบ่เฮียเขาเจ้าว่า
รีบๆลงเลยพี่น้อง สวนตัวมาเลย ลุงบอกให้เม่น อันบอกเม่นมาว่าให้ไปเอาชาวเยี่ยมมาหาช่วย ชาวเยี่ยมเพิ่นบ่มาดอกพี่น้อง
แม่น ได้สิ
พี่น้องเอ้ยน้องเม็ด หาไปแล้วโอ้ สิไปโฮด โอ้แอลอ่อนอีกได้พี่น้อง โอ้ย ไปเอาบัว เพราะว่าบ่ใส่บัวบ่ได้ มันในมันพูเพราะว่ามันพันออกหน่อเด้ เด้อมาเด้อมาซอยเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยน้องมิดได้เนี่ยนะ คันมาไว้ทันคันมาสะบ่ทันน้องมิดแล้วไปก่อน
เมื่อก่อนนี่หิวน้ำมันฮดหมักสลีปลุกเอ้ย
เมื่อก่อนหิวน้ำหดบักสลีเพิ่นว่า หดบักพริก ปีแล้วเนี่ย
วิแลนฮดฮดออกพริก เมื่อก่อนฮดหมักสลีป้า
บ่แม่นปีแล้วสะวางยามแล้งเลยนะ วางยามแล้งเนี่ยหดบักพริกโอ้ย จะเผื่อแล้วจะสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย พอหมักพริกอ่า สองพันกว่าคุ้ม หดคนละให้กับซุปน้องเมดปันกัน แดดเป็นแดดโพดโพ ปลูกหยังกับบ่ปวดแหละพี่น้องเอ้ยแนวนี้นะมีแต่แดด ถ้าถาหาปลูกนี่ปลูกแล้วฝนตกมาใส่นี่ สองสามมื้อมันออกนี่งามเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำพ้นมันสิเย็น น้ำพายเฮานี่หดอยู่ซุ่มแต่ว่ามันบ่เย็นพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องน้องมีใกล้สิแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย เนาะน้องเม็ดไปเอาอีกแล้วตวนมาอีกแล้ว หาบน้ำพี่น้องหาบน้ำ หาบที่สี่ เออน้องมีดหาบน้ำแอบบ่อ่อนพ่อใหญ่เอ้ย แอบแข้งกระเดกระเดอยู่ มันคือผู้สาวว่าซะ สาวจอยเพิ่นอาบหาบน้ำแอวอ่อน น้องไม่ได้หาบแข้งกระเดกระเดอยู่ แล้วพี่น้องมาเด็กกับสมมาภาควรอะไรแม่ตาก็สิได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรนะเด้อพี่น้องแล้วก็ช่องแม่ตานำแล้วก็ช่องบ่าวตานำ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุงเด้อขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณ
เอฟ ซี ทุกท่าน
แม่ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้น้องมิตรมาตลอด ขอบคุณล่วงหน้าสบายด
สีบายดีสุขุสุขคนคลิปหน้าพอกันใหม่เช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าบ๊ายบาย